เป็นสายบุญภาษาอะไรนะครับนะอันนี้แค่ถามนะครับไม่ใช่อะไรนะครับนะแค่ถาม เป็นสายบุญภาษาอะไรแล้วผมงงมากเลยคุณไม่รู้จริงๆหรือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องโกหก นะครับ หรือว่าคุณเข้าใจแล้วคุณเข้าใจอย่างดีว่ามันเป็นการนำเสนอแบบ บาปๆแต่ว่าคุณชอบอย่างนั้นหรือ นะ แล้ว ทั้งเจ้าของช่องทั้ง เอฟ ซี ที่บอกว่าเป็นสายบุญเนี่ยชอบเรื่องแบบนี้เหรอจริงเหรอ อีหลี อีหลีติ ใช่ไหม เออสายบุญชอบเรื่องบาปๆเหรอเป็นไปได้เหรอโลกนี้ สังคมอยู่ยากแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ผมว่านะ ถ้าสายบุญเนี่ยชอบเรื่องบาปๆเนี่ย สังคมอยู่ยากแล้วครับอ่ะโลกปัจจุบันนะครับเนาะ อีหลีตินะ คือวันนี้ขอพูดแค่นี้แหละไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะขอพูดแค่นี้แหละ นะขอย้ำแค่นี้แหละ คือช่วยตอบด้วยนะช่วยตอบสังคมด้วยนะครับนะ ว่าสายบุญเนี่ยชอบเรื่องชอบสร้างเรื่องบาปๆจริงเหรออีหลีติ บอกให้พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกได้เข้าใจด้วยนะ อ่าเข้าใจด้วยว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นอะไรยังไงเนี่ย นะครับนะ โอ้ วิธีการหาเงินวิธีอื่นไม่มีแล้วหรือครับ นะ ไม่มีแล้วจริงๆเหรอ มันเป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อนะครับเนาะ คือการหาเงินแบบอื่นเนี่ยหรือว่าหาเงินแบบคือทำคอนเทนต์น่ะก็ได้หาเงินด้วยการทำคอนเทนต์ก็ได้ แต่คอนเทนต์แบบอื่นมันไม่มีแล้วหรือ โอ้อยู่ยากแล้วนะครับนะสังคม ในยุค ห้าจี เนี่ย มันอยู่ยากแล้วแบบนี้ โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ พอๆกันเลยนะครับนะบอกตามตรงเลยนะพอๆกันเลยคนที่นำเสนอกับคนที่เข้าไปฟังเนี่ยพอๆกันเลยนะครับนะ สรุปก็คือว่าสายบุญชอบเรื่องบาปๆนะครับนะ นะไม่รู้ใครนะไม่รู้ใครนะครับเนาะไม่รู้ใครนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอายุแต่ละคนเนี่ยร่วมๆนะเป็นหมื่นปีแล้วนะครับนะในแต่ละครั้งที่เข้าไปดูนะลองคิดดูนะครับถ้าเป็นพันคนเนี่ย <laughs> คนหนึ่งเอาเฉลี่ยคนหนึ่งหกสิบเนาะ <laughs> อ่าเฉลี่ยเฉลี่ยนะหกสิบหรือไม่ก็ห้าสิบนะอ่าพันคนเท่าไหร่แล้วห้าหมื่นปีแล้วนะครับเนาะ อ่าห้าหมื่นปีแล้วมันจะคิดไม่ได้ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับอ่าอีหลี นะ อีหลีพ่อแม่พี่น้อง อีหลีนะครับนะ เป็นหมื่นปีแสนปีเข้าไปแล้วนะครับนะ ถ้ายังคิดเรื่องนี้ไม่ได้แยกแยะเรื่องการ ยินดีด้วยกัน <laughs> ยินดีอ่าครับผมนะครับผมนะครับนะอ่าพี่อ่าพี่จุรีนะครับอ่าจุรีนะครับเนาะ อ่า เป็นหมื่นเป็นหมื่นปีแสนปีเข้าไปแล้วนะครับเนาะถ้ายังคิดเรื่องแค่นี้ไม่ได้ก็โอ้เป็นเวรกรรมนะใช่ไหมครับเนาะ รวมกันเป็นหมื่นปีแสนปีแล้วยังสะกดคำว่า บุญบาปไม่เป็นมันก็แย่แล้วนะครับเนาะ